สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูขนมจีบหมู มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ พี่ดาได้ทำการซื้อหมูบดค่ะ หมูบดของพี่ดานะคะ พี่ดาเลือกแบบที่มีมันผสมเยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาบดเจ้าตัวมันหมูผสมลงไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบให้เขามีความ ชุ่มฉ่ำของมันหมูสักนิดนึงนะคะ อาจจะใส่มันหมูบดเพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่พี่ดาไม่ใส่ละค่ะ พี่ดาพอแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมอื่นๆนะคะ เห็ดหอมค่ะ เป็นเห็ดหอมแช่น้ำนะคะ สับหลังจากนั้นก็ใส่ลงไป ตามด้วยแครอทสับ หอมหัวใหญ่สับ มันแก้วสับค่ะ ถ้าไม่มีมันแก้วใช้เป็นแห้วได้นะคะ ไข่เจียวสับ ไข่เจียวสับนะคะ ให้เราทอดไข่เจียวด้วยน้ำมันน้อยๆนะคะ ทอดเป็นแผ่นบางๆ ไม่ต้องหนามากค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำมาสับให้ละเอียดค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้นหอมซอยค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเสร็จเรียบร้อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ดอกเกลือ พริกไทยป่น ซอสปรุงรสฝาเขียว และสุดท้ายน้ำมันงา ขั้นตอนการคลุกเคล้านะคะ เราจะต้องทำการนวดเขาค่ะ นวดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันกับ หมูของเราค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีนะคะ ให้เราทำการแบ่งเขาออกมาสักก้อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ลงไปในถ้วย และนำไปเวฟค่ะ เราจะชิมรสชาติเขาก่อนที่เราจะนำไปห่อใส่แผ่นเกี๊ยวนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาได้ทำการชิมรสชาตินะคะ ของตัวไส้เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวนำมาห่อกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ทำแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้เขาออกมาเป็นลูกๆนะคะ พี่ดาก็จะตักไส้ค่ะ ใส่ลงไปในแผ่นแป้งกลมๆของพี่ดาแบบนี้นะคะ ให้ไส้เยอะๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆใช้มือค่ะ จับจีบบีบไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอเขารอบนะคะ ก็ให้เราทำการบีบเขา กดๆสักหน่อยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ เบสิก เบสิก สำหรับคนที่ห่อไม่เก่งแบบพี่ดาค่ะ ถ้าใครห่อเก่งๆนะคะ มาสอนกันบ้างนะ โอเคค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ ก็เอาพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะค่ะ หลังจากที่เราห่อเสร็จนะคะ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเตรียมลังถึงค่ะ พี่ดานะคะจะรองด้วยใบตองนะคะ จากนั้นพี่ดาก็จะจิ้มเขาสักเล็กน้อยค่ะ ตรงที่เขาเป็นรูนะคะ ก็จิ้มให้เขามีรูสักนิดหน่อยก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อที่เวลาไอร้อนขึ้นมานะคะ เขาจะได้ขึ้นมาง่ายๆค่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้นำน้ำมันงาค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ จะเป็นแปรงซิลิโคนหรือว่าเป็นแปรงธรรมดาก็ได้ค่ะ ทาลงไปนะคะ นำน้ำมันงาทาลงไปบนใบตองนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ ไม่มีน้ำมันงานะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้ค่ะแต่ว่าน้ำมันงานะคะ ที่ผสมอยู่ในตัวไส้จำเป็นนะคะ เพราะถ้าไม่ใส่น้ำมันงาจะทำให้ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ แต่ในขั้นตอนของการทาใบตองนะคะ สามารถที่จะใช้น้ำมันพืชธรรมดาได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำมันงาจะเหลืออยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่าเติมนะคะ ให้เรานะคะทำการนำขนมจีบที่เราห่อมาสักครู่ค่ะ วางเรียงลงไปเวลาเรียงนะคะ ก็ให้เขาห่างกันสักนิดนึงค่ะ อย่าวางให้เขาชิดกันมากจนเกินไปนะคะหลังจากที่เราเรียงลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นำน้ำนะคะ ที่ผสมน้ำมันงาที่เหลือเมื่อสักครู่ค่ะ ทาลงไปนะคะ พี่ดานะคะจะทาลงไปตรงที่เป็นในส่วนของแป้งเกี๊ยวนะคะ ด้านบนค่ะ ที่พี่ดาเอาน้ำมันงานะคะ ใส่ลงไปด้วยก็เพื่อความหอมค่ะ ถ้าเราไม่ทาตัวแป้งเกี๊ยวนะคะ ให้เขามีความเปียกสักเล็กน้อยนะคะ เวลาที่เรานึ่งอะค่ะ บางทีอาจจะทำให้แป้งเขาแข็งกระด้างนะคะ ดังนั้นค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ที่เขาไม่โดนเนื้อหมูอะค่ะ ให้เราทำการทาให้ทั่วเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำก็เดือดพอดีค่ะ นำเขาไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ขนมจีบสุกได้ที่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมจีบของเราก็จะมีสีสันและหน้าตาแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะนำไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูขนมจีบหมู ลองไปทำทานดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ